ตำบักถั่วใส่บักพริกแห้งน้ำปลาร้านัวๆจ้า อันดับแรกเนาะก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปจ้า ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็ตำรวมกันให้ละเอียดเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยบักถั่วจ้าใส่ลงไปแล้วก็ตำเลยจ้า ความละเอียดนี่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเนาะจ้า มักละเอียดมากละเอียดน้อยก็จัดเลยจ้า ส่วนตัวก็มื้อนี้บ่ได้ตำละเอียดคักเพราะว่าอยากยำกรุบๆเนาะจ้า แล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติจ้า ใส่บักเขือเทศลงไปสี่หน่วยเลยจ้ามื้อนี้ ตามด้วยบักกอกจ้า แล้วก็บักนาว แล้วก็ผงชูรสจ้า น้ำปลา น้ำปลาร้านัวใส่ลงไปจ้า แล้วก็กะปูดองจ้าพี่น้องกะปูนาดองใส่ลงไปสองตัวจ้า แล้วก็ยั่วให้เข้ากันเลยจ้า แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อบาดนี้ นี่ก็ขอฝากคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีจ้า